ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ใช่ไหมคะคุณแม่คะ
อันนี้เวอร์ชันเดิมนะคะเนี่ยเสื้อก็ตัวเดิม
กลับมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คนดีคนเดิมนะคะก็คือเราหายไปนิดนึงไปพักผ่อนหย่อนใจนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาทำไมช่วงนี้เป็น easy ดู easy แบบผ่อนคลายจังเลยอะคะ
อ๋อเรามีแผนการทุกอย่าง เรียบร้อยหมดทุกอย่างค่ะแต่เพียงแต่เราไม่บอกใครเท่านั้นเอง
อ๋อ
อืม
ต้องอุบไว้เหรอคะแม่
ใช่เรามีแผนการดำเนินการไม่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีแผนสำรองนะคะเรามีแผนสำรองทุกอย่างแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ take action นะคะเรา take action กับเด็กของเราโดยที่เราไม่ต้องมานั่งออกสื่อค่ะ
ยังไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรนี่รู้แล้วเหรอคะ ตอบได้แล้วเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ ถูกต้องถูกเป่งเลยค่ะ
อืม
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยทำให้คนอะมองว่าเราเป็นแบบผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ยถ่ายดูสนามบินด้วย
อ่าดูสนามบินนะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาทานอาหารในอ่าก่อนที่จะบินไปเซบูใช่ไหมคะ
ใช่กำลังจะบินไปบินไปมะนิลาก่อนแล้วก็เปลี่ยนเครื่องไปเซบูค่ะ
ค่ะ อ้าไปทำไมล่ะคะรอบนี้
อ๋อมีมหาวิทยาลัยใหม่อุ๊ย
อุ้ย ทำไมแซ่บตลอดอย่างเงี้ยล่ะคะทำไมต้องอุบตลอดเนาะอืม
แซ่บค่ะเออน่าอุบค่ะมีมหาวิทยาลัยใหม่เป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะบอกนะคะมหาลัยไหนไม่ใช่มหาลัยที่ทุกคนคิดกันแน่นอนนะคะ
ใหม่เอี่ยม
ไมเอียมค่ะไมเอียมแล้วก็
ตาแตกไหม
ตาแตกแล้วก็มหาวิทยาลัยใหม่เนี่ยเราจะคิดค่าเอเจนซี่แค่สองหมื่นบาทเท่านั้นด้วย
ว้ายทำไมถูกอย่างเงี้ยแม่
จากเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยไม่ลดเหลือสองหมื่นค่ะ
อุ้ยประกาศกันไปอย่างนี้เลยใช่ไหม
ประกาศอย่างนี้เลยตัดราคาเหลือสองหมื่นพอใครอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ออกไปค่ะ
ว้าย ว้ายแรงอ่ะทำไมมันเร้าใจอย่างนี้นะคะสองหมื่นนี่แบบดาวมอไซค์ได้เลยนะเนี่ยแต่มันถูกกว่ายิ่งไปอีกนะ
ต้องเราจะ ใช่ ถูกไปอีก
เออ
อืม
ก็คือแบบ มันมันคุ้มและถูก
มันคุ้มและถูก
อืมก็คือคุณแม่เรานะคะก็จะไปเฟ้นหาสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็ประหยัดเพื่อให้นักศึกษาคนไทยนะคะ
ใช่ ใช่
อืมให้มีแบบมาสมัครกันได้ในงบประหยัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคนะคะวันนี้ฝากเล็กฝากน้อยไหมคะว่าจะไปฝึกงานใช่ไหม
อ๋อใช่รอบนี้ต้องไปฝึกงานแล้ว
อืมเดี๋ยวคุณแม่ก็จะถ่ายอัปเดตชีวิตมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเห็นคุณแม่ในชุดฝึกงานต่างๆเนาะทั้งสครับแล้วก็ยูนิฟอร์มของมหาลัยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะแล้วก็จะพบกับ
กดหัวใจด้วยนะคะ
อ่า เรียลลิตี้ของแม่เจสนะคะ
ใช่ค่ะแล้วอย่าลืมไอ้นี่นะคะตะกร้า
กดตะกร้าด้วยนะคะ
กดตะกร้าเรามีส่งจากประเทศไทยนะคะ
แน่นอนค่ะ
เรามีระบบ support จากประเทศไทยส่งของจากประเทศไทยทุกรายการทุกอย่างค่ะ
ใช่ค่ะอย่าลืมกดตะกร้าด้วยนะคะกิ้ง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 
ค่ะ <laughs>